เสียค่าเหงื่อ
เล่นแบบนี้ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะ
มัน
หวยเอ้ย
บอกว่าลองไหนปะ
คุยข้างในใช่ไหมครับพี่ต้าหรือว่าข้างนอกครับ
ข้างในครับข้างในไม่เป็นไรก็คิด
ข้างในข้างใน มึงโดนดิแล้วก็สี่เหลี่ยมแต่กูเหลี่ยมกว่ามึงอ่ะน้อง
เอาพี่ซอกกูโดนขัง
เย็ดเย็ดพวกกู XD อ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่ ไม่เอาพี่ซอสภานี่เอาเป็นสภานี่พี่เปิดปิดประตูเปิดประตูได้
โลโก้สี่เหลี่ยมแต่กูเหลี่ยมกว่าพวกมึง
รอดูร้องเลยไอ้เหี้ยร้อง
ไม่ต้องมีอาการนะไม่ต้องมีอาการนะ
เงียบเงียบนะพวกมึงเงียบ
จุๆนะ
รอดูมันจะติดกับกู
ที่เปล่าอะไร
พี่จียืนหน้าเลยพี่จียืนหน้าเลยพี่
ฟูจิเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โลโก้กูสี่เหลี่ยมแต่กูไม่เหลี่ยมแบบมึง
เดี๋ยวเวลาผมถามว่าติดอะไรบ้างพี่จีเดินขึ้นมา
พอแล้วมั้งไอ้
อะไรอ่ะ
เกลียดกันชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฟิว
พอแล้วพอแล้ว ให้มันคุยเลยซอคุยให้จบไปเลยพี่ขี้เกียจคุยกับมันละรำคาญ
คุยเลยก็ได้ครับมัน
ก็เดี๋ยวชี้แจงในมุมรวมๆดีกว่าผมพูดรวม
เอาว่า
ก็เหตุเอาคร่าวๆก่อน ประมาณว่า HIROSHI เริ่มเห็นว่า มันเล่นไม่เป็นไปตามข้อตกลง HIROSHI ไม่ค่อยสะดวกใจไม่อยากเล่นแล้ว ซึ่งเราก็ไม่มีทางออกแต่สุดท้ายแล้วก็คือเลือกที่จะออกด้วยทางที่
เรื่องมึง เรื่องมึง
เล่นให้มันจบ ซึ่งตัวผมก็มี
เอาหล่ออีกแล้วเอาหล่ออีกแล้ว
35 ใบ มา ไปขอจบได้ ซึ่ง HIROSHI ก็พอครบ35 ใบก็เลยมาขอจบผมก็เลยคิดว่าจะไปคุยกับรีซอร์ให้ขอจบให้หน่อยซึ่งเนี่ยก็เข้าใจเหตุผลของทาง XD ว่า มันยังติดคามืออยู่อะไรเงี้ยซึ่งในส่วนนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ใน5ใบของ HIROSHI ที่เกินมาที่ผมไม่สามารถยุติให้ได้ในกรณีที่เขา คิดว่า fail แล้วไม่อยากเล่นแล้ว
พระเอกอีกแล้ว
ตรงนี้เดี๋ยว5ใบตรงเนี้ยเดี๋ยว
fail อะไรวะ fail อะไรวะ
เดี๋ยว ช่วยค่าใช้จ่าย HIROSHI ตรงนี้แล้วกัน
โอ้อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ก็หยุดเหตุตรงนี้ไม่ได้
แล้วก็ส่งกระสุนผมได้อะไรอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทีนี้ผมจะยังไม่ถามหาเหตุผลดีกว่ามันจะมีปากเสียงกันเปล่าๆแล้วก็
สภาโอ้ HIROSHI
ในกรณีของ ใครตำรวจพูดอะไรกรณีของ XD เรื่องของการชนฮอมันค่อนข้างน่าเกลียดอ่ะซึ่งเรา ไม่แน่ใจว่าเตือนไปบ่อยแล้วน่าจะบ่อยแล้วนะ มันยังมีเหตุที่ไปชนฮอตรงที่เบิกมาอยู่อ่ะ มัน ไม่ค่อยมันจริงๆเราสั่งห้ามไปนานมากๆแล้ว ไม่แน่ใจว่า XD รู้กันหรือเปล่าครับ
น่าจะมีน้องๆบางคนยังไม่รู้ครับพี่ขอโทษแทนน้องๆด้วยครับ
คือตำรวจมันพาวมาปุ๊บแล้วเราชนฮอพาวมาปุ๊บเราชนฮอแล้วฮอมันจะขึ้นปฏิบัติงานได้ไง ตำรวจมีอะไรเพิ่มเติมเหมือน XD ไหมของ HIROSHI ตำรวจมีไหมหมอมีไหม
ทำไมมีแต่กูโดนวะ
ของ HIROSHI ไม่มีอะไรครับยังไงขอบคุณหน่วยงานด้วยครับทั้ง
หมอมีอะไรกับ
ตำรวจทั้งสภาเลย
โอเคเอา แล้ว XD ล่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ค่อยว่ากันกันเลยครับ
แล้วผม
ไม่มีแต่กูมีแน่
เลยแต่แบบไม่มี
กูมีแน่กูมีแน่ ครับ
อันนี้เราคุยตรงๆนะ
ครับ
ไอ้ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วพี่
ไม่แบบผมอันนี้ผมขอคุยกับ XD ผมก็อยากรู้มุมนี้เหมือนกันทำไมอยู่ดีเราถึง ถามได้ไหม
1 เดือน1 ปีนั่นแหละซอบอกไปที่มัน
เขาเล้าอะครับ1 เดือน1 ปีครับก็เลยเอาของ1 ปีมาเล่นให้ดู
ทีนี้ในพี่อธิบายในมุมนี้ก่อน ซึ่งเราเลือกที่จะไม่เสียชิปเล่นตรงนี้แล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับ
อันนี้มันเป็นข้อตกลงของอันนี้ผมตกลงเองหรือเปล่าครับพี่มันสภา
เข้าใจแต่ว่าในมุมเหมือนเราหลอกให้เขารับเรื่อง ถูกไหมไม่งั้นเราก็ต้อง ชิปใช่ปะล่ะแต่ตัวพี่อ่ะเป็นแน่นอนว่าพี่พาไปคุยเพราะว่าไม่อยากให้เป็น story ที่เล่นกันในเมืองจริงแล้วมันไม่บานปลายซึ่ง ก็รู้แหละว่ามันคงเป็นไปได้ยากแล้วมันก็คงไม่มีหรอกที่ไม่บานปลายมันบานปลายแล้วแหละ แต่ว่าทั้งสองฝ่ายส่วนในมุมของ HIROSHI ผมขอเรื่องนึงแล้วกันอาจจะไม่ถูกใจคำพูดผมก็ได้นะผมไม่ค่อยชอบคำพูดที่พูดถึงข้างล่างข้างบนอ่ะ คือผมไม่รู้หรอกว่าข้างบนมันดียังไงหรือว่าข้างบนเขาเก่งกันยังไงอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันเป็น downtown ถ้าคุณไม่สะดวก ใจมาเล่น downtown คุณจะลงมาเล่นทำไมแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าข้างล่างข้างบน
ไม่พอใจก็ยุบไอ้เหี้ย
กระทั่งกับที่คำว่าที่สตาร์หรืออะไรแล้วแต่ที่นี่มันคือ downtown เรามีความเป็น downtown ของเราถ้าคุณคิดว่าที่นี่มันกระจอกมันไม่เหมาะกับพวกคุณที่เราที่สตาร์เฟี้ยวแบบนี้มันก็ไม่ควรลงมาเล่นหรือเปล่าคุณลงมาเล่นแล้วผมอยากให้คุณ
ลงมาทำเหี้ยอะไร
ส่วนตรงนี้ถ้าคำพูดผมมันไม่ถูกใจผมได้พูดกับคนใน HIROSHI ไปแล้วว่า กฎของเรามันเป็นแบบนี้ถ้ามันไม่ถูกใจหรืออะไรแล้วแต่หรือที่ผมไม่สามารถเบรกให้ได้ผมรับผิดชอบแล้วผมก็ความตามคำพูดสภาตามนายกปลดยศผมให้หน่อยผมจอกสภาเดี๋ยวนี้เลย นะครับผมทำตามที่ผมพูดกับ HIROSHI ไปแล้วนะแล้วผมก็ยืนยันคำเดิมว่าที่นี่ downtown สภาที่นี่ผมดูแลกฎทุกอย่างมันก็อยู่ที่ผม นะครับการเล่นทุกอย่างที่นี่มันก็อยู่ที่ผมถ้าการเล่นที่นี่มันไม่ถูกใจพวกคุณพวกคุณก็แค่ไม่ต้องลงมาครับ หรือว่าข้างล่างข้างบนมันจะเป็นไงผมไม่รู้แต่เราก็มีสไตล์ของเรา หรือว่า player เราอาจจะสู้สตาร์ไม่ได้มันกระจอกกว่าสตาร์อะไรเงี้ย แต่คนที่ดาวเขาก็ยังเล่นอยู่ที่ดาวอยู่ คำพูดพวกนี้มันรวมถึงคนทั้งประเทศมันรวมถึงความสามารถในการเล่นของคนทั้งประเทศอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมเลยไม่ค่อยชอบเชิงเปรียบเทียบเท่าไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิเปรียบเทียบทำไมนะ
ยังไงตรงนี้ผมต้องขอโทษแทนน้องด้วยครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจแต่ว่า
ผมไม่รู้หรอกว่าน้องผมมันจะสื่ออะไรอ่ะ นั่นแหละ
โอ้โหจะอะไรได้อีก
ส่วนในกรณีหมอที่บอกอธิบายเข้าใจว่าเราไม่ได้เคืองอะไรแต่ว่าอธิบายให้ฟังก่อนเดี๋ยวบางคนว่าแบบเฮ้ยผมไปเสกหมอมาให้ตีกันไม่ใช่ผมเห็นว่า set fight กันแล้วมันก็เพื่อให้เมืองมันได้มีการเล่นที่เกิดขึ้นหลังจากเซตแล้วคนดูได้ดูต่อผมพูดตรงนะคนดูได้ดูต่อไม่ใช่รอ fight แล้วหมอไม่ครบดู รอมาตั้งนานไม่ได้ fight ผมก็เลยไปเข้าวอลไปขอหมอว่าอยู่ก่อนให้เขา fight หน่อยได้ไหมอย่างน้อยเขาเซตกันแล้วอ่ะก็คือก็พูดถึงในมุมคนดูก็ได้ดูต่อแต่หลังจากนั้นก็ถ้าหมอจะพักจะอะไรก็ค่อยอีกเรื่องนึงแต่ให้เขาได้ fight มันก่อนเพราะผมก็มั่นใจว่าเมื่อวานก็พูดตรงว่าก็มั่นใจว่าถ้าปืนเท่า HIROSHI ยัง fight ได้ อันนี้ในมุมของ HIROSHI นะ น่าจะประมาณนั้นส่วนทาง XD ก็ มัน ผมไม่รู้นะมันผมมุมผมนะ ข้อแรกคือคำ มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราโดนบัฟแต่พี่เตือนก่อนเริ่มไฟแล้วจริงไหมสายฟ้าก่อนเริ่มที่จะเริ่มเล่นกันพี่เตือนแล้วใช่ไหมว่า จริงไหมซอว่า คำบัฟมันจะรุนแรงนะ เราทำใจให้ได้หรือเปล่า ทีนี้พอเราโดนไม่ว่าจะคำอะไรแล้วแต่เราทำใจรับไม่ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราฟักปืนเพิ่มขึ้นมา ทำให้เราอยากจะพิสูจน์ว่า เนี่ยเรามีของเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับคำบัฟเขาอะ พี่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ ไม่ถูกแต่พี่ไม่ใช้คำว่าไม่แฟร์ละกันเมื่อกี้นายกลงมาด่าพี่ละ มันก็ไม่ถูกที่อยู่ดีเราไปเพิ่มปืนใส่เขาขนาดนั้น แต่พี่ไม่รู้นะว่าเจออะไรกันมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเจออะไรแล้วแต่ เราต้องก้มหน้ากับสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วหรือเปล่า แล้วภาพที่มันออกมา เขาจะมองว่า XD เสียก็เป็นไปได้นะ พี่อาจจะพูดไม่
ในส่วนการที่พูดคุยกันไปแล้วว่าผมไม่อะไรอยู่แล้วพี่ก็รู้ เพราะว่าเราคุยกันตอนต้นก่อนเล่นเราคุยกันว่าอะไรอ่ะถูกไหม คือฝั่งผมก็ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้อะไรอ่ะ ก็เล่นปกติ
ได้พี่ฝาก
พี่ผมนะพี่ซอ
แล้วเหมือนกัน
พี่ไม่ต้องไปงอมไปนั่งคิดอะไรแบบนั้นเว้ย
กูไม่ได้คิด
จะไม่เข้าใจเหตุว่าทำไมพี่
แค่เนี้ย เรียกความน่าสงสารผม
เพราะ HIROSHI เขามายืนนานแล้วล่ะเขา
ตอแหล
รู้สึกว่าอ้าว
พูดตรง
กูเข้าใจกูเข้าใจมันรับหลังกูก็รู้อยู่
ปล่อยมันปล่อยมัน
ตอนนั้นสาร
ให้มันพูดไปให้มันพูดไป
สุดท้ายมันก็รับหลัง
มันจบจริงๆเพราะว่ามัน
ถ้ามันอยากเล่นกันสนุกสนุกมันจะ
ก็นั่นแหละ
ทวิตบัฟเบื้องบน
เดียจะไม่พอใจพี่ก็ได้
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบตรงนี้ให้ละกัน
รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเว้ย
เออมันรู้อยู่แก่ใจ
นั่นแหละครับข้อแรกคือ XD ก็ทำไม่ถูกนะ อันนี้ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยเราพี่ไม่อยากใช้คำนี้เรามืออาชีพอะ เราโดนด่ากันมาแค่ไหนแล้ว หรือมึงจะเล่นแบบไม่โดนด่าเลยหรือมึงจะรับบางคำไม่ได้เลยมันไม่ใช่เว้ย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้รับได้ทุกคำนะ แต่ว่า
กูพูดนะถ้าเราปืนออกมาเล่นแต่แรกอะสกอร์แม่งหลักหน่วยกูสาบานเลยสกอร์แม่งไม่ถึงนี้หรอกหลักหน่วย
แล้วก็ที่พาไปคุยอ่ะไม่ใช่สิทธิพิเศษหรืออะไรหรอก ไม่อยากให้ มันฝังกันขนาดนั้นอ่ะ HIROSHI ก็เพิ่งมา
เพิ่งมา
แต่เข้าใจแล้วอันนี้มัน
เพิ่งมา
เกินใจเยียวยาแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งที่มันเริ่มมาขนาดนี้ก็เพราะผมด้วยแหละ
ขอขัดหน่อยผมอยากรู้ว่าที่มีคนบอกว่าหัวแก๊งมึงยังเล่นชู้อยู่เลยอันนี้คืออะไรครับ
นี่ยี่หายว่าละ
ครับ
ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร
โอ้น้องชาย
ก็เรื่องในซีครับ
ใช่ไอซีเหรอ
ใช่ครับก็เขามาหาผมหน้าแลนประจำมาก่อน
หลอนตัวหลอนตัว
น้องผมก็เห็นทุกคนนะ
อุ้ยหลอนตัว
ลั่นเด้
HIROSHI สุดขาวครับ
ใช่ครับตั้งแต่เจนนู้นเลยครับ
ใช่ครับผมพยานได้นะครับ
เอาก็มาพร้อมเราดีงั้นอ่ะ
แล้วเล่นชู้มันคืออะไรเล่นชู้
อ้าวงั้นเขาก็มาพร้อมเราดิ HIROSHI เจนนั้น
อธิบายไป
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนผมเห็นผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในแก๊ง HIROSHI ด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วมันไหนมันเรื่องนี้ได้เนี่ยกูงงอ่ะ
ลงทวิตอะไรเงี้ยที่แบบคุยกับคุณสายฟ้า พอหลังจากที่แบบว่า ผมไม่รู้ว่าเขาแบบคุณสายฟ้าตมออกเมืองหรือว่าหายไปไหนไม่รู้อ่ะผู้หญิงคนนั้นก็ยังแบบมาคุยกับเพื่อนผมนะ
เขามาหาผมประจำครับ
ใช่
อุ้ย
อ๋อคุยกันนี่คือเล่นชู้เหรอครับ
ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยบัฟนะคำนี้ผมก็เคยบัฟไปตั้งแต่ story แรกแรกๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมไม่อยู่อ่ะผมไม่รู้
อุ้ย
เนี่ยก็ได้รู้ไว้ครับ
ผมว่าเอาเป็นว่าก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ
ก็ไม่มีแล้วผมไม่มีอะไรต้องคุยแล้วครับ ฟ้าติดใจอะไรผมปะล่ะ
โอ้ยไม่ติดหรอกครับ
โอเค ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับฟ้า
protect 14 วัน
รับ
ทั้งสองฝ่ายรับไหมฮะ
รับครับ
รับ
แล้วก็ทิ้งตัวแทนมารับเหรียญด้วยนะครับ
ครับ
ทิ้งตัวแทนไว้รับเหรียญ
หนีที่ไหนแล้ว
มันถามขึ้นมาทำไมกูงงมันถามขึ้นมาทำไมวะเรื่องเนี้ย
เอามันจะแจ้งไงมันจะแจ้ง
เออคุยกูแจ้งคืนนี้มึงโดนกันระเนระนาดนะมึงโดนเยอะนะ
พูดไหนที่มันล่วงเกินไปก็ขอโทษทางหน่วยงานด้วยนะครับ
มันไม่ขอโทษเราหรอก
ขอบมากครับ
ขอโทษทางหน่วยงานด้วยนะครับ ขอโทษทางหน่วยงานด้วย
ขอโทษสภาด้วยครับ
ลำหลอดลำหลอดมานี่ลำหลอดพี่ตามา
คิดถึง
พี่ต้าขอคุยด้วยหน่อยครับพี่ต้า
ขอโทษหน่วยงานด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรชุบกันเหรอ
เฮ้ยซอไปเป็นตำรวจแล้ว
ตำรวจอะไรวะไม่ใช่ก็เฮียแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คุณฟูจิต่อยหมอทำไมครับเมื่อกี้
ว่าไงว่าไงมัดว่าไงมัดมัดฮัลโหล
มีเรื่องนะครับ
พี่ซอไปเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วนะใคร
ไอสัตว์ไม่ใช่กูอยู่นี่
คือใครอ่ะ
คิงคองเหรอคิงคอง
ไม่น้องชายไม่น้องไม่
คิงคองไม่เคลียร์ครับ
โอ้ยพี่ซอ
ถ้าจะเคลียร์ก็ต้องเคลียร์แบบลูกผู้ชายครับคิงคองน่ะ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.